นาน
อ๋อเราไม่ได้สัมภาษณ์นานแล้วอ่ะแอลลี่อ่ะที่นี่ก่อนนะเอ
ค่ะ
สถานที่ที่นี่เป็นไงบ้างสำหรับแอลลี่
อ่า เอ ไอ เอส สยามค่ะ ก็วันนี้แบบว่าเขาเปิดเป็นตึกใหม่นะคะ ชื่อว่า เอ ไอ เอส สยามก็เออมี activity ให้ทำเยอะมาก แล้วก็แบบหนูเองชื่นชอบชั้นชั้นสองมากๆ เพราะว่ามีบอร์ดเกม
อืม
แล้วก็มีคาเฟ่ด้วย มีแบบเค้กต่างๆ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ข้างบนมีแบบสตูที่ซ้อมเต้นได้ แล้วก็ข้างบนก็คือมีสตูที่แบบสามารถนั่งเล่นกับเพื่อนได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าเป็น space ที่แบบเราสามารถมากับเพื่อนๆได้ จริงๆมาคนเดียวก็ได้ หนูว่าเพราะเขามีแบบเกมให้เล่นเลยแบบ พี เอส ไฟว์ อะไรอย่างงี้
เขาบอกว่าเป็นจุดรวมตัวของ Gen Z นี่จริงไหมคะ
จะไปมองเซฟ เซฟมันน่ากลัวลูก
ใช่ค่ะ Gen Gen Z ก็หนูหนูหนูเป็น Gen Z เนาะ ใช่ก็ก็คิดว่าแบบมันเป็น space ที่จริงๆหนูว่าเหมาะกับทุกวัยค่ะวัยไหนก็มาได้แบบใช่ใช่ใช่วัยไหนก็มาได้
อืม
แล้วก็แค่แบบมันมีความ vibrant มีความสดใส มีความสีสันค่ะ
ถ้าสมมติว่าต้องมากับพ่ออ่ำได้ไหมคะ
ได้
เอ้ย
อุ๊ยพ่อหนูพ่อหนูชอบ
อ๋อเหรอ
เล่นเกมเหรอ ชอบปะเหมือนเหมือนจะเล่นเกมได้อยู่ แล้วก็แบบจริงๆ
เออ
หนูก็หา activity ทำกับพ่ออยู่ก็อาจจะมาที่นี่นะคะ คิดว่ามาได้
ฝากหน่อยค่ะฝากหน่อย
ได้เลยค่ะ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มา เอ ไอ เอส สยามกันนะคะ รู้สึกว่าเป็นที่ที่แบบเรามาวันไหนก็ได้อะเราแบบเรียนเสร็จเราก็มาหรือว่าว่างๆทั้งวันก็มานั่งได้ยาวๆเลยค่ะ เป็นที่ที่ควรลองมาอย่างมาค่ะ
พูดถึงคุณพ่อเมื่อกี้นี้คุณพ่อทำอะไรก็ดังเนาะพี่แอลลี่เนาะ
เห็นเห็นเห็นว่าแอลลี่ไปแซวด้วยว่าพ่อดังกับลูกแล้วตอนนี้
ใช่พ่อพ่อดังมากค่ะ
เออ
พ่อก็ดังมากๆ
อืม
แล้วก็แบบ อ๋อเขาทาหน้าขาวใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าเอาเรื่องความดังเขาก่อนลูกเดี๋ยวค่อยไอ้เรื่องทาครีมกันแดดเดี๋ยวค่อย
อ่าใช่
คือเขาเขาดังมากไม่แต่เขาดังอยู่แล้วนะคะแล้วแบบ
เออ
คือป้าป๋าก็แบบค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์และตลกอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้
อืม
หนูก็หนูก็คอยติดตามเขาในโซเชียลมีเดียอยู่ค่ะ แล้วก็แบบว้าวกับคอนเทนต์ที่เขาทำใช่
เออ
ตอนนี้ถ้าถ้าเกิดต้องเจอพ่อนี่คือต้องจองคิวล่วงหน้าเลยไหม
ตอนตอนนี้ตอนนี้ก็นัดอยู่ค่ะ แต่ว่าแบบเหมือนเราว่างไม่ตรงกันสักทีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเดือนนี้ต้องเจอค่ะ เพราะว่าต้องอัปเดตหน่อยว่าคุณอ่ำเขาทำอะไรบ้าง
สำหรับเราคิดว่าใครดังกว่ากันครับณตอนนี้
ตอนนี้เออ
พ่อดังกว่า
เออ
อยู่แล้วคุณอมรินทร์ตัวตึงตัวตึง
เขาบอกว่า
เราได้เราได้แซวคุณพ่อไหมเรื่องเนี้ยว่าแบบเฮ้ยคุณพ่อดังมากนะ
ก็แซวก็ส่งให้เขาดูค่ะ แล้วแบบคือคนที่รู้จักกับหนูเขาก็จะชอบแคปมาให้ดูว่าป้าป๋าทำอะไรบ้าง แล้วเขาก็ส่งมาว่า พ่อแบบทำอย่างนี้อีกแล้ว หนูก็แบบ ว้าวเซอร์ไพรส์
ตอนนี้พ่อทำ
คอนเทนต์ไหนที่ที่คุณพ่อทำแล้วเรารู้สึก
<laughs> ทาหน้าขาว <laughs> อันนี้อันนี้ให้เลยค่ะ
อืมอันนี้ชื่นชอบใช่ไหมคะ
ให้เลย ชื่นชอบคือหนูว่าแบบรู้สึก inspire จากเขามากเพราะว่าคือรู้สึกว่าเออควรทาครีมกันแดดเนาะแล้วก็แบบเห็นเขาแล้วก็เป็นเป็น
เออ
reminder ที่ดีว่าเราควรทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คืออยากทำตามเลยแบบนั้นเลย
ใช่ ครีมกันแดดควรเข้าพ่อหนูมากๆอย่าง ขายงานให้ขายงานให้
แต่
เข้าได้
แต่หนูได้ถามเขาไหมว่าทำไมพ่อถึงทาซะแบบฉาบเหมือน
หนูไม่รู้แต่แต่เหมือนเขาเป็นคนที่เขาตีกอล์ฟใช่ไหมคะแล้วพอแดดมันร้อนมากๆอะไรเงี้ยคือเขาก็น่าจะอยากแบบ ให้มันรู้ว่าแบบ
เออ
ว่า protect แน่นอนเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบโบ๊ะเต็มที่
ปกติเราต้องทาให้ขาวขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะถึงจะ protect ได้
จริงๆมันก็ได้นะคะ
เออ
มันก็ถือว่าแบบ bright เลยค่ะ
แต่คุณพ่อ
เออ
แล้วก็
บอกว่าทาปกติเป็นเรื่องปกติของการไปไดก่อน
อ๋อแต่แต่มีบ้างที่เขาจริงๆตั้งแต่เด็กๆหนูก็แบบ
ใช่ใช่ โอ้ยอ๋อหนูเห็นมาแล้ว
ฮะไม่
คิดว่า
อ๋อ
ไม่แต่เขาเป็นคนที่ทาครีมกันแดด
คิดว่านะ
เยอะอยู่แล้วเหรอ
แบบนี้อยู่แล้วเหรอแอลลี่
คิดว่าอยู่แล้วอยู่แล้วหนูไม่ได้ตกใจขนาดนั้น
อ๋ออันนี้ถือว่าเป็น
แต่
แอลลี่ตกใจมาก
เคล็ดลับของคุณพ่อเลย
ไม่ไม่ได้ตกใจมากขนาดนั้นค่ะแต่แค่รู้สึกว่าป้าป๋าเป็นคนให้ให้แบบเขาเรียกว่าอะไรให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองในเรื่องการออกแดดอะไรเงี้ยเพราะเขาตีกอล์ฟเยอะมากๆค่ะ
เออ เออ
เพราะหลายคนก็แซวว่าคืออาบอาบครีมกันแดด
ใช่เขาบอกเขาบอกทาสองข้อนิ้ว
คุณพ่ออาบครีมกันแดด
ใช
ป่ะทาสองข้อศอก
่
เออเขาบอกว่าเอส
ใช่
พี เอฟ แปดหมื่น
ใช่
เออ
คือหนูหนูอยากแบบแบ่งมาใช้บ้างเลย
หรือแอลลี่ได้ความข่าวมาจากพ่อเลยตอนตอนนี้
อีกอย่างหนึ่งที่
<laughs> เป็นไปได้พ่อแบบ glow มากค่ะพ่อฉ่ำวาวมาก
อีกอย่างหนึ่งที่คุณพ่อบอกว่าคืออยากประสบความสำเร็จเพื่อให้เราภูมิใจ
ให้ลูกเห็น
เออ
ให้ลูกเห็นอะไรแบบนี้เราได้ยินแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
ซึ่ง ซึ่งซึ่งคือจริงๆแบบจริงๆคนอาจจะคิดว่าหนูกับพ่อคุยกันเรื่องงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราก็ไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องงานเท่าไหร่คือเจอกันแบบก็พูดถึงเรื่องอื่นในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยคือพอพอได้แบบว่ารับรู้ถึงความรู้สึกนั้นของป้าป๋าก็รู้สึกซึ้งค่ะจริงๆแบบหนูก็ภูมิใจในตัวเขามากอยู่แล้วเราอาจจะแค่ไม่ได้บอกกันว่าแบบ ว้าวภูมิใจจังเลยแต่ว่าแต่ว่าหนูก็บอกว่าแบบคอยติดตามผลงานเขาตลอดจริงๆหนูก็แบบ เห็นเขาประสบความสำเร็จหนูรู้สึกดีใจมากดีใจกว่าตัวเองจะทำอะไรได้ดีค่ะ
อ่ะอยากอยากบอกอะไรกับป้าป๋าบ้างอยากบอกอะไรกับคุณพ่อบ้างพอเราแบบท่านอยากให้ทำให้เราภูมิใจอ่ะเนาะ
โอ้ยภูมิใจอยู่แล้วแค่แค่มีเขาเป็นพ่อก็ภูมิใจแล้วค่ะ
หนูเคยบอกโดยตรงไหมครับแบบเคยบอกกับพ่อโดยตรงไหม
ค่ะ ก็ ก็บอกนะว่าแบบหนูดีใจแบบเวลาเขามีงานเข้ามาค่ะเหมือนเขาก็จะบอกว่าเขามีซีรีส์เข้ามานะแบบเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นละครนะหนูก็จะบอกว่าแบบเฮ้ยดีดีดีมากรอดูอย่างเงี้ยค่ะ
มีโอกาสอยากร่วมงานกับคุณพ่อไหมอาจจะเล่นซี
เอา
เออ
รีส์หรืออะไร
จริงๆก็อยากนะคะอยากเพราะว่าไม่เคยคือเคยตอนเด็กมากที่แบบมันถ่ายรายการด้วยกันแล้วก็เคยเล่นเล่นซีรีส์แบบสั้นๆด้วยกันที่เขาเล่นเป็นพ่อหนู
อ่า
<laughs> มันก็ <laughs> ว้าวมากบทแบบ ไกลตัวสุดๆ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าก็คือตอนนั้นเล่นด้วยกันแต่หนูเด็กไงคะหนูแบบไม่ได้มีประสบการณ์แต่ตอนนี้หนูก็อยากลองเล่นอะไรที่แบบ ที่ท้าทายด้วยกันมันก็คงตลก
แปลกๆมีติดต่อมาบ้างไหมคะ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าถ้ามีก็มีก็ได้ค่ะเล่นเล่นแบบเป็นเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าต้องประทับฝีปากที่เป็นไวรัลของเขาเลยได้ไหมแบบงับงับงับกัน
เพื่อนสนิท
โอ้โห
เลย
หนูน่าจะสู้พ่อไม่ได้อะเขาเขาค่อนข้างแบบว้าว
เออ อืม ว้าวแล้วตอนนี้
ร้อนแรงร้อนแรง
อืมตอน
ตอนนี้
เจนนี่คุณพ่อรัฐบวล
นัดคิวกับคุณพ่อ
อืม
ไง
ล่าสุดที่จะไปกินข้าวกันเร็วๆนี้ไหมคะล็อกยัง
ล็อกวันหรือยังคะเออ
ยังไม่ได้ร้องเลยค่ะแต่ว่าเขาให้วันมาแล้ว
เนาะ
ใช่แล้วก็ล่าสุดเขาก็ส่งมาบอกเขาว่าว่าเขาไปออกรอบไปตีกอล์ฟอะไรเงี้ยเขา
อ่าตอนนี้คิวใครฮอตกว่ากันพ่อกับลูก
หูป้าป๋าร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็บอกก็น่าเกลียด่
ใช
เราได้ list ไหมคะว่าเราจะทำอะไรถ้าได้เจอพ่อ
ปกติเราก็กินข้าวกินข้าวค่ะแล้วก็แบบ
อืม ไอ้ตอบ
เข้าเลยเข้าเลย
ถ่าย TikTok ใช่กินข้าวถ่าย TikTok
เข้าเลยเข้าเลย
อืม
จะถามเรื่องงานเพลงละอ่ะแอลลี่กำลังจะมีงานเพลง
ใช่
อ่ากำลัง ซิงเกิลกำลังจะมา
เดี๋ยวจะมีเพลงค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับกับเพลง
เออซิงเกิลนี้ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงคะแอลลี่
ก็ซิงเกิลนี้จากที่ได้ฟังค่ะ ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะตืดตืดกว่าเดิมตืดกว่าเดิม
อ่า
แล้วก็มีความร้อนแรง
อ่าฮะ
เป็นเป็นแนวใหม่ที่หนูไม่เคยทำเลยค่ะ อาจจะขอใบ้นิดนึงว่าแบบมันแรปเยอะ
เออทำทำไมกล้าเสี่ยงทำอะไรที่เราไม่เคยทำ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่รู้เหมือนกัน
เป็นเพราะหนูโตขึ้นด้วยไหมครับมันก็จะแบบแนวเพลงมันก็เลยเปลี่ยนไป
โตขึ้นแล้วใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่หนูต้องลองอะไรอย่างอื่น เพราะว่าภาพที่ทุกคนจำหนูคือแบบว่าร้องเพลง
อ่าฮะ
ร้องเพลงเสียงใสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่ารู้สึกว่าเออการแรปอะไรอย่างเงี้ยหนูพูดมาตลอดว่าแบบไม่อยากทำไม่อยากลองแล้วก็แบบไม่อยากเต้นหนักๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่าชีวิตนี้มีให้ใช้ครั้งเดียวค่ะก็ทำไปเถอะ
อ่า
เพลงนี้ตั้งใจขายความเซ็กซี่หรือความกลิ่นที่เป็นแบบแรปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความเท่ค่ะ
อ่า
หนูดูเท่ไหมนะ
แต่ปกติ ปกติ performance ของแอลลี่บนเวทีคือสะบัดเลยนะเรื่องการเต้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่อนข้างที่จะเต้นเต้นแรงอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็หนูรู้สึกว่ามันก็เป็นแบบแนวของเราอะค่ะหนูหนูไม่อยากทิ้งการเต้นหรือการร้องหนูรู้สึกว่าทำมันควบคู่ไปมันก็มันก็ทำให้คนดูเขาแบบสนุกไปกับเราได้ค่ะ
อืม
อยากทำงานไปกับพ่อไหมคะ
อุ้ยเหมือนเขา cover เพลงหนูไป
เออ่
ใช เหมือนเขา cover เพลงหนูไปก็ก็อยากนะคะตอนแรกคิดว่าจะร้องด้วยกันแต่ว่าแบบเคยเคยร้องไม่ตลกด้วยกันไปแล้วรอบนึงแต่หนูร้องไห้ไม่ได้ร้องเพลง
แล้วแล้วเราอยากร้องแบบแนวไหน
หลายคนพอจาก จากตอนนั้นหลายคนก็อยากที่จะเห็นแบบ
ค่ะ
เห็นอีก
เออ
จริงปะเนี่
เออ
การแจมร่วมกันอีกครั้ง
ย ใช่ก็
ยุคเก้าสูไหมหรือว่าแบบ Gen Z เลย
จริงๆก็
หรือว่าชวนพ่อมาเต้นเลยเอาไหม
เออเพราะอ๋อตอนเด็กโอ้ยน่าสนใจ
อ่า
ได้ค่ะเดี๋ยวจับเขาเต้นดีกว่า
เออ
เป็นฟิวเท่ๆเหมือนกัน
ใช่จริงๆหนูก็ถ้าเกิดว่าคนอยากดูก็บอกได้ค่ะเราเราแค่แบบไม่มั่นใจว่าแบบจะมีใครอยากดูไหม
อ่า
แต่ว่าพ่อเต้นจริงจังได้เลยเนาะ
จริงๆเขาเต้นได้ค่ะเขา
เออ
skill หนูมาจากเขาด้วยแหละค่ะหนูว่าใช่ก็ที่หนูแบบฉุบฉับทุกวันนี้ก็
เดี๋ยวมาลุ้นกัน
คือเขาฉุบฉับมาก่อน
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพ่อจะ cover เพลงนี้ไหมเพลงใหม่
หู ได้หนูหนูบังคับเดี๋ยวหนูบังคับค่ะ
พ่อได้ไหมพ่อได้พ่อน่าจะได้ไหม
เออบังคับเลยเนาะ
เออครับ
ได้ไม่ได้หนูบังคับ
เพลงจะจะได้ฟังเมื่อไหร่คะ
ค่ะ
จะได้ฟังตอนไหน
โดยประมาณได้ฟัง
จะได้ฟังตอนไหน
เร็วๆนี้
หุยหนูตอบงี้ทุกคนก็อาจจะโมโหหนูหรือเปล่าที่หนูพูดไม่ตรง
อ่าบอกมาเลยถ้างั้น
อ่ะงั้นหนูบอกวันมา
แต่ที่ค่ายก็อาจจะโมโหหนูเหมือนกัน เอ่อไม่เกินไม่เกินหนึ่งไตรมาสแล้วกันค่ะ
อ่าอีกประมาณสามเดือน ไตรมาสนี้สามเดือนเองนะ
ใช่ก็ก็ในสามเดือนนี้
ในจำเดือนนี้อ่า
อ่า
หวังว่าค่ะหวังว่า
ปลายปีปลายปีปลายปี
maybe maybe
โอเคเสิร์ชครับ
ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ
อะไรอ่ะ